นี่นะคะคือเว็บไซต์ที่ไว้สมัครสอบนะ เผื่อใครไม่ทราบ เพราะมีคนมาถามพี่เยอะมากว่า พี่คะก็จะดูข่าวสอบได้ที่ไหน ยังไง สำหรับข่าวสอบนะคะ เว็บไซต์นี้ของกองการสอบเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่ง ถ้าอันนี้ประกาศคือไม่มีอะไรที่ว่าเปลี่ยนแปลงแล้ว อันนี้นะ แต่ถ้าอยากทราบข่าวที่แบบรวบรัด ให้ดูอันนี้นะคะ กองการสอบนะ อันนี้นะคะ จะเป็นของตำรวจ ซึ่งจะเป็นข่าวที่ชัวร์เหมือนกัน เพราะถ้าไม่ชัวร์เขาจะไม่แชร์นะคะ มั่นคงดีกว่าบริษัทครับ ใช่ค่ะ มัน มันก็มั่นคงแต่มันเงินน้อยไง ส่วนมากคนที่จบทางนี้เขาตัวเลือกเขาก็จะมีเยอะ บอกแล้วถ้าไม่ ไม่รักจริงๆมันก็เป็นไม่ได้นะ อันนี้คือของ Facebook นะคะ เป็น Facebook Fanpage ของกองการสอบ ซึ่งมีหลายๆคนถามมาว่า พี่ปูคะมีประกาศเลื่อนสอบอะไรแล้วยัง ถ้าทางนี้เขาไม่แจ้งนะ ก็ให้ดูจากเว็บไซต์ของกองการสอบนะคะ police admission dot org นะคะ เว็บไซต์อันนี้นะ แล้วก็มาดูที่น้องถามของสัญญาบัตรมันยังมีอยู่ไง เราก็ดูได้นะคะ ของสัญญาบัตรดูในประกาศเลยค่ะ ของน้องจะเอาอะไรนะ ของฟิสิกส์ใช่ไหม ประมาณกี่ข้อ เดี๋ยวดูก่อน เพราะพี่ไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่ของอันนี้ที่พี่ทำนี่ค่ะ อันนี้คือของนายร้อย เผื่อใครจบทางนี้หรือจะเรียนต่อทางนี้ คู่แข่งน้อยลงนะคะ แล้วก็ได้นายร้อยด้วย นี่นะ เกี่ยวกับเคมีนะคะ เกี่ยวกับฟิสิกส์ด้วย ฟิสิกส์ เจ็ดสิบห้า ข้อค่ะ เป็นเกี่ยวกับฟิสิกส์ประยุกต์นะคะ ฟิสิกส์อิเล็กทรอนิกส์เนาะ เจ็ดสิบห้า ข้อค่ะน้อง แล้วก็มาดูอย่างอื่นนะ ก็มีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ความสามารถทั่วไปก็คือคณิตศาสตร์ แล้วก็พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์ อันนี้ก็อีกสิบข้อนะคะ นี่คือแนวข้อสอบไปเตรียมอ่านไว้ได้เลย ถ้าจะสอบรอบหน้า แต่พี่ว่าก็อย่างน้อยน้อยอีกหนึ่งปีนะ เพราะรอบนี้มันยังไม่สอบนะคะ ของพี่เตรียมเกือบสองปีเนี่ยกว่าจะได้สอบอะนี่นะคะ เว็บไซต์นี้เลยนะคะ ของกองการสอบ พวกข้อสอบที่เขาแชร์กันคือจำมาจากห้องสอบใช่ไหม ใช่ค่ะ เหมือนพี่จำได้ พี่ก็จะแชร์ลง ถ้าคนที่เขาชอบนะ เขาก็จะแชร์ลงไปนะคะ คนละข้อสองข้อตามในกลุ่มอย่างเงี้ย ที่เราไปเจอกันในกลุ่ม กลุ่มสอบตำรวจ กลุ่มที่เหมือนที่พี่ปูสร้างตอนเนี้ย น้องๆก็มาแชร์กันได้ เหมือนตอนเนี้ยกลุ่มเขาจะไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวมาก นอกจากเป็นเพจติว หรือคนที่ตั้งใจอ่านหนังสือก็จะมีที่บางคนเขาก็จะแชร์ที่เขาอ่านมาลงไปในกลุ่ม แต่พอวันที่ใกล้จะสอบ มันจะคึกคักมากตามกลุ่มสอบเนี่ย ตอนนี้มันเงียบเพราะว่ามันไม่มีข่าวสอบไง แล้วยิ่งถ้าเราสอบพร้อมนักเรียนนายสิบอะ โอ้โห เขาจะขยันมาก พวกนักเรียนนายสิบเขาจะแชร์กันเยอะมาก ตอบถูกตอบผิดไม่รู้ เหมือนพี่บอก พี่สอบพร้อมกันนะ อันนั้นเขาเรียกว่านปภ หน่วยปฏิบัติการพิเศษ ก็เป็นนสตนี่แหละ แต่นปภ รุ่นที่สอบพร้อมพี่ปูเขาเรียนแค่หกเดือน แล้วเขาก็บรรจุติดยศสิบตำรวจตรี แต่นสตอ่ะมันเรียนหนึ่งปีหกเดือน ส่วนเราเองที่เป็นสายอำนวยการนะคะ ชั้นประทวนเนี่ย ก็แค่สอบติดก็บรรจุเลย ซึ่งพี่ปูงงมาก มัน มันเร็วมากค่ะ จากที่เราสอบเนี่ย เราก็เตรียมตัวอ่านหนังสือไปธรรมดา รอจนประกาศอย่างเงี้ย มันเร็วจนพี่ตัดชุดไม่ทันนะวันพี่บรรจุ คือยังอึ้งอยู่เลยว่าสอบติดแล้วเหรอ ต้องใช้ยศแล้วอะ สิบตำรวจตรีอะ วันแรกที่ไปบรรจุ พี่ยังงงๆอยู่ ยังใส่เสื้อขาวเสื้อเชิ้ตไปทำงานอยู่เลย อำนวยการยากไหมครับ แนวข้อสอบมันเหมือนกันหมดแหละ ทุกสาย มันไม่ได้แบบยากหรือง่ายอะ แต่มันเน้นเยอะ แล้วก็เวลามันน้อย มันอยู่ที่ว่าเราเตรียมตัวไปดีไหม ถ้าเราเตรียมตัวดีเราก็ทำข้อสอบทัน ถ้าเตรียมตัวไม่ดีหรือไม่ได้อ่าน เราก็จะไปนั่งคิดนานในห้องสอบ ก็จะทำข้อสอบไม่ทัน ที่พี่บอกเตรียมตัวมันต้องเตรียมตัวดีๆนะคะ เตรียมตัวให้ดีเลย ใครเตรียมตัวดีก็ไปก็นั่งยิ้มแหละ มันไม่ได้ยากมากไง ของนายร้อยเนี่ยพี่ยังไม่กล้าพูดนะ แต่ถ้าเหมือนดูตามประกาศเนี่ยก็คือให้อิงตามนี้ได้เลยว่ามีวิชาอะไรยังไงบ้าง แต่พี่ยังไม่เคยสอบเองไง ถ้าพี่สอบติดแล้วเดี๋ยวพี่จะพูดได้ชัดกว่านี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ กี่ชั่วโมงคะ เวลาสอบสามชั่วโมงค่ะ เริ่มสอบบ่ายโมงเลิกสี่โมงเย็น แต่เราต้องไปก่อนหน้านั้นนะ หนึ่งร้อยห้าสิบข้อกับสามชั่วโมง น้องลองคิดดูว่ามันตกข้อละกี่นาที อันเนี้ย คิดให้เลย นี่ หนึ่งนาทียี่สิบวิ ประมาณนั้นนะ หนึ่งนาทีกว่าๆเองต่อข้อ ถ้าน้องมานั่งคิดเยอะๆ มันก็จะไม่ทัน ถูกไหม นี่นะคะ ถ้าใครอยากจะดูข่าวสอบ ต้องเข้าเว็บไซต์นี้เลยนะคะ นี่คือชัวร์แน่ๆ เพราะเป็นเว็บที่ใช้รับสมัครสอบตำรวจทั้งอำนวยการทั้งปราบปราม แต่ถ้าใครที่จะสมัครตม.ไม่ใช่อันนี้นะ ตม.เขามีเว็บของเขาเอง พี่ก็ยังไม่เคยเข้านะ ของตม.เพราะพี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ พี่ก็เลยไม่เคยคิดจะสอบเลย
ดูคลิปจบแล้วมีข้อสงสัยอยากจะซักถามอะไร ก็ติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage pumdooza ค่ะ และอย่าลืมนะคะชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ